ครับสวัสดีครับผม มาเจอกับช่อง Bao rin อีกแล้วนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ใต้สะพานพระปกเกล้านะครับนี่ ข้างบนก็คือสะพานปกเกล้านะครับจาก ฝั่งวงเวียนใหญ่นะครับไปฝั่งมหานคร ไปฝั่ง พระนครนะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นสะพานพุทธครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ให้ดูบรรยากาศน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้น้ำก็กำลังไหลขึ้น ครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านบนกัน แม่น้ำเจ้าพระยาณวันนี้นะครับเป็นอย่างไร สวยใสเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับเรือ วิ่งเยอะไหมนะครับจะ พาไปดูวันนี้ ที่เห็นด้านหน้านั้นนะครับก็คือสวนลอยฟ้านะครับ ตรงกลางของแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปเดินเที่ยวไปเดินชมวิว ถ่ายรูปได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสะพานพระปกเกล้านะครับมุ่งหน้าไปทางพระนคร ข้างหน้าโน้นนะครับก็จะเป็นฝั่งของพาหุรัตน์ ส่วนด้านหลังก็เป็นฝั่งของไปทางวงเวียนใหญ่ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีรถเมล์นะครับรถเมล์สีแดง ก็วิ่งกันห่างๆ มาดูบรรยากาศนะครับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากันวันนี้ ดูแล้วก็ยังสวยใสเหมือนเดิมนะครับนิ่งสนิทนะครับ ไปไกลๆก็จะเห็นตึกสูงเยอะแยะไปหมดเลย กับบรรยากาศนะครับสะพานพระปกเกล้ากลางแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ครับรถเมล์สาย6นะครับจากพระประแดง จากบางลำพูไปพระประแดงนะครับ นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับยังคงนิ่งนะครับสวยใสนะครับไม่มีขยะ ให้เห็นเลยนะครับ แม้แต่เรือก็ยังไม่เห็นวิ่งนะครับต้องบอกว่าสวยงาม กว้างขวางจริงๆนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เห็นแล้วก็ทำให้รู้สึกรักประเทศไทยนะครับมากที่สุดเลยนะครับ เทียบกับหลายๆประเทศนะครับที่เจออุทกภัย เจอน้ำท่วมเจอพายุนะครับประเทศไทยเราก็ยังคงสบายดี ครับนี่คือบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสวยใสจริงๆนะครับ สมกับเป็น เมืองท่องเที่ยวจริงๆเลยนะครับ สงบนะครับสุขสบายนะครับสำหรับ ประเทศไทย ตอนนี้ก็มาดูสะพานพุทธมั่งนะครับตะกี้อยู่บนสะพานปกเกล้านะครับมาดูบรรยากาศบนสะพานพุทธ ครับ นี่ครับ สะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2475เป็นสะพาน เหล็กนะครับ มี3ช่องจราจร สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ น่าจะเป็นแห่งที่2นะครับต่อจากสะพานพระราม6เพิ่งทาสีเสร็จใหม่ๆนะครับสำหรับสะพานพุทธ บรรยากาศก็สบายๆนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะ ผู้คนก็ไม่ค่อยมีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งทางนี้กัน สะพานพุทธยอดฟ้านะครับ ข้างหน้านู้นก็จะไปทางปากคลองตลาด ส่วนด้านขวานะครับก็คือสะพานพระปกเกล้านะครับคือ สวนลอยฟ้า เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่อยู่ติดกันนะครับสองแห่งก็คือสะพานพระปกเกล้า กับสะพานพุทธนะครับ นี่คือบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งทางเหนือนะครับตะกี้ดูฝั่งทางใต้ไปแล้ว นี่ครับก็จะมีเรือนะครับเรือเก็บขยะอยู่ฝั่งซ้ายสีเหลือง มองไปข้างหน้านะครับก็สะอาดตานะครับไม่มีขยะน้ำก็ใส เรือก็ไม่ค่อยเยอะนะครับไม่มีเรือขนสินค้าไม่มีเรือลากจูงนะครับ เรือหางยาวก็ไม่เห็นวิ่งนะครับ อาจจะช่วงนี้อาจจะนักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับโอ้โหต้องบอกว่าเห็นปลาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับแม่น้ำเจ้าพระยา สวยใสจริงๆนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao rin มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลำลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ